คนรักเมียต้องรักเดียวอย่าไปเที่ยวไปรักใคร คนรักเมียต้องทำใจถึงยังไงเธอก็เมีย คนรักเมียอย่าดื่มเหล้าเมียจะเหงาเราจะเสีย คนรักเมียอย่าอ่อนเพลียคนรักเมียต้องแข็งแรง คนรักเมียอย่าเที่ยวดึกเดี๋ยวจะคึกผิดสำแดง คนรักเมียใคร ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้อย่ามีเมียด้วยพยาว่า
<laughs>
ฮะ
คำสอนนี่ปฏิบัติได้ป่ะท่าน ท่านปฏิบัติได้ป่ะครับ
ฮะ
ปฏิบัติได้ป่ะนี่
ก็ปฏิบัติมาจนหกสูมือแล้วน้องแถวน้องแถวกันหลุยแน่อยู่
<laughs> มาว่ากันนะเพราะว่าหมู่พวกเดียวกันนะ
เอาเห็นหน้าค่าตากันเอาจังสิในฐานะ พ่อเจ้าบ่าวเป็นผู้นำเป็นผู้นำหมู่บ้านเอาจังหน่อยท่านเอาจังหน่อยขอบคุณท่านผู้มีเกียรติจังหน่อย
ครับ ถือโอกาสนะครับ ขอบคุณพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เรียนทั้ง ท่าน ประธานหมู่บ้านนะครับพร้อมทั้ง คณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านนะครับ ญาติพี่น้อง